สวัสดีค่ะ
เวียร์ควงภรรยาวิกกี้เที่ยวไต้หวัน เรียกได้ว่าจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ และภรรยาสาวสวยนอกวงการ วิกกี้ พีมนยา โดยมีครอบครัว แขกผู้ใหญ่ และคนสนิทร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น หลังจากนั้นไม่นานวิกกี้ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีในวันแม่ที่ผ่านมา โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิตลูกที่มีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา และความกตัญญูนะคะ และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันแล้ว ทั้งคู่ยังขยันจัดทริปเที่ยวพักผ่อนเติมความหวานให้กันและกันตลอด ล่าสุดเวียร์ได้ควงภรรยาและรุ่นน้องคนสนิท ณัฐ อติรุจ แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ไต้หวัน และคลิปนี้วิกกี้ยังได้สอนภาษาจีนให้กับสามีและรุ่นน้องคนสนิทด้วย ซึ่งการพูดภาษาจีนของเธอคล่องแคล่ว อย่างกับเป็นเจ้าของภาษา ใครที่ได้ฟังก็ต่างชื่นชมกันทั้งนั้นค่ะ และถ้าใครติดตามจะทราบกันดีว่า วิกกี้เธอเก่งทั้งภาษาอังกฤษและจีนมาก ถ้าลูกคลอดออกมาแล้วจะต้องเก่งเหมือนแม่และมีความสามารถเหมือนพ่อแน่นอน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ